สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้ว่าด้วยผลของราหูที่จะย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด ปีเลยนะคะ เป็นการย้ายกลับเข้าบ้านเดิมของตัวเองในภพพันธุในวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ ซึ่งเป็นอีเวนต์ใหญ่ของปี หกแปด ด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม ดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวตรีเทพจะย้ายราศีในช่วงเวลาใกล้เคียงกันด้วยนะคะ มันจะทำให้เรื่องของชีวิตเรื่องของการงานของคุณเนี่ยมีจุดพลิกมีจุดเปลี่ยนเข้ามานะคะ เป็นช่วงที่เรื่องของการงานเนี่ยก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามามากขึ้น จะมีโอกาสได้ชิมลางการงานใหม่ๆด้วยนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่คิดสิ่งที่มุ่งหวังในเรื่องของเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ตามที่ต้องการด้วยนะคะแล้วก็การที่ราหูเข้าโคจรกลับมารับตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพพันธุ ภพที่ว่าด้วยเรื่องของความมั่นคง ภพที่ว่าด้วยเรื่องของครอบครัว ว่าด้วยเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการงานของคุณ ส่งผลดีในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร แล้วก็ส่งผลดีในเรื่องของบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ เวลาที่ราหูเข้าโคจรเข้าภพพันธุเนี่ยนะคะมันจะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องปรับเปลี่ยนเข้ามานะคะ ถ้าไม่เป็นเรื่องของการงานก็จะเป็นเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย แต่รอบนี้ที่มันพิเศษมาก เพราะว่าทั้งดาวพฤหัสและดาวเสาร์ย้ายราศีในเวลาใกล้เคียงกัน ในเรื่องของการงานมันก็จะมีโอกาสดีๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ และอาจจะมีโอกาสฟลุกๆเข้ามาด้วยนะคะ จากการที่ตอนนี้มีดาวมฤตยูเล็งลัคนาของคุณอยู่ มันจะทำให้เรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้อะไรมาแบบฟลุกๆ ได้อะไรมาแบบไม่คาดคิดมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานเองเนี่ยมันก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะมีคนที่รู้จักคนที่สนิทคุ้นเคยกันดี เป็นคนที่คุณเคยทำงานด้วยก็ได้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือก็ได้นะคะ จะแนะนำในเรื่องของการงานเข้ามาให้ หรือเปิดโอกาสในเรื่องของการงานให้ แล้วก็ในเรื่องของการงานเอง ถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรอยู่ มันเป็นช่วงที่สามารถที่จะผลักดันให้เป็นจริงได้ง่ายกว่าที่คิดเอาไว้นะคะ เป็นช่วงที่จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามา ถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรในเรื่องของการงานเนี่ย ช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ราหูเข้าโคจรอยู่ในภพพันธุเนี่ย ขอให้ตั้งอกตั้งใจทำให้ดีเลยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะพลิกฟื้นในเรื่องของธุรกิจการงานให้มันกลับมาเข้มแข็งมั่นคงได้ สามารถที่จะตั้งตัวสร้างฐานะสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับตัวเองได้เลยนะคะเพียงแต่ในช่วงที่ราหูเข้าโคจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุ มันยังเป็นจังหวะเดียวกับที่ดาวมฤตยูยังคงเล็งลัคนาของคุณอยู่นะคะ ดาวมฤตยูเนี่ยเขาเป็นดาวของความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เป็นดาวของเรื่องที่คาดไม่ถึงคิดไม่ถึง เขาโคจรเล็งลัคนา จังหวะเดียวกับที่ราหูโคจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุของคุณ มันจะทำให้เรื่องของการงานเนี่ยมีจุดพลิกมีจุดเปลี่ยนเข้ามา อาจจะมีเรื่องของการที่ผู้ใหญ่เจ้านายให้ความสำคัญให้ความใส่ใจ แล้วก็ส่งคุณไปรับผิดชอบหน้าที่ตำแหน่งการงานอะไรที่มันมีความสำคัญมากขึ้น มีโอกาสที่จะถูกปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ไปอยู่ในตำแหน่งที่มีโอกาสได้รับผิดชอบการงานมากขึ้น จับงานหลายมือมากขึ้น มีโอกาสที่จะทำอะไรที่มันไม่คุ้นเคยมากขึ้นด้วยนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะลุกขึ้นมาย้ายออกจากที่ทำงานเก่าด้วยตัวเองก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามีเหตุจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว เกี่ยวกับเรื่องของญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน หรืออาจจะมีในเรื่องของรู้สึกว่ามันอิ่มตัวกับหน้าที่การงานเก่า รู้สึกว่าจะต้องทำอะไรที่มันอยากจะทำจริงๆขึ้นมาแล้ว ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ แต่การที่ราหูเข้าโคจรเข้ามารับตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพพันธุของคุณ แน่นอนว่าก็จะนำพาโชคลาภในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาให้นะคะ มันจะทำให้การงานของคุณเนี่ยมีโอกาสก้าวหน้าได้อย่างง่ายดายอย่างว่องไวมากขึ้น จะมีจุดพลิกจุดเปลี่ยนที่คุณสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ เอามาใช้ต่อยอดในเรื่องของการงานได้นะคะ เป็นช่วงที่การงานมีโอกาสที่จะโตแบบก้าวกระโดดได้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงปลายปีตอนที่ดาวพฤหัสดาวของโชคลาภความสำเร็จดาวของความอุดมสมบูรณ์เขาโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะภพของความดีงามความเจริญงอกงามไปรับตำแหน่งมหาอุดในช่วงเดือนตุลาจนกระทั่งถึงธันวาคม ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะโตแบบก้าวกระโดดได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการงานวางรากฐานให้ดีตั้งแต่ต้นปี ผลสำเร็จที่ได้มันจะไปให้ผลประโยชน์อย่างงดงาม อย่างน่าประทับใจที่สุดในช่วงปลายปีนี้แน่นอนนะคะ และช่วงที่ราหูเข้าโคจรเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุเขายังให้ผลดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเขาจะให้โชคให้ลาภในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อีกด้วยนะคะ โดยปกติแล้วเวลาที่ราหูเข้าโคจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุ มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนตกแต่งต่อเติม บ้าน รถ ที่ดินอะไรแบบนั้นนะคะ มีเรื่องของการเอามาใช้ประโยชน์มากขึ้น มีเรื่องของการตกแต่งต่อเติมให้มันอยู่อาศัยแล้วสบายมากขึ้น ถูกใจถูกจริตคุณมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการต่อเติมปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเก่า สมบัติเก่าที่มีอยู่นะคะ เพื่อเอามาใช้สร้างเงินสร้างกำไรก็ได้ มาทำเป็นออฟฟิศ มาทำเป็นร้านค้า รีโนเวทบ้านเก่า แล้วปล่อยเช่าปล่อยขาย ก็มีโอกาสดีด้วยเหมือนกันนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีโอกาสฟลุกๆ ได้มรดก ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เข้ามาอยู่ในมือ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ เพียงแต่เวลาที่มีราหูอยู่ในภพพันธุ ก็ขอให้ใส่ใจในเรื่องของการเงินกันสักนิดหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการงาน แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวข้องกับการตกแต่งต่อเติม ปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน รถ หรือการซื้อหาของใช้ ซื้อหาเฟอร์นิเจอร์ ซื้อหาเครื่องมืออุปกรณ์อะไรเข้าบ้าน พวกนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของราคา ในเรื่องของความคุ้มค่า ในเรื่องของความจำเป็นกันไว้บ้างนะคะ เพราะว่าราหูเขาเป็นดาวที่มีความใจใหญ่ใจกล้า กล้าทุ่ม กล้าจ่าย กล้าลงทุนนะคะ ในเมื่อเขาโคจรมาอยู่ในภพพันธุ แล้วภพพันธุหมายถึงบ้าน หมายถึงอสังหาริมทรัพย์ เงินก้อนที่จะไปใช้ในบ้านในอสังหาริมทรัพย์ มันมักจะเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ รวมถึงในเรื่องของการงาน รวมถึงในเรื่องของการลงทุนด้วย ก็มักจะเป็นเงินก้อนใหญ่เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็ขอให้เน้นเรื่องของความคุ้มค่า แล้วก็ความจำเป็น ความเร่งร้อน ความรีบด่วนของแต่ละเรื่องราวไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้มีเรื่องของรายจ่ายที่มันเป็นเบี้ยหัวแตกเข้ามา จ่ายเพลินแล้วงบประมาณบานปลายโดยไม่รู้ตัวก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงเรื่องของรายจ่ายที่มันไม่สมเหตุสมผล เรื่องของการจ่ายเกินราคา อันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังกันไว้บ้างนะคะ เพราะว่าในช่วงพฤษภาจนถึงกันยายน เป็นช่วงที่อาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านเข้ามานะคะ หรือเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่เข้ามา อาจจะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ เป็นในเรื่องของการซื้อหาเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ เข้ามาเปลี่ยนใหม่แทนของเก่าที่มันชำรุดที่มันเสียหาย หมดอายุไปแล้วแบบนั้นนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินระมัดระวังไว้ก่อน เพราะว่าเศรษฐกิจในช่วงปี หกแปด ก็ยังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะคะ save ตรงไหนได้ก็ขอให้ save กันไว้ก่อนนะคะ ส่วนอีกเรื่องที่อยากให้ใส่ใจกันสักนิดนึงก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวกับคนที่บ้านนะคะ เพราะว่าราหูเวลาที่เขาโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุเนี่ย มันทำให้คุณกระทบกระทั่งกับคนที่บ้านได้ง่าย อาจจะเป็นเรื่องของการที่มีความคาดหวังหรือมีความหวังดี อยากให้คนที่บ้านเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ อยากให้เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือไม่อยากให้เขาทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่คุณเห็นว่ามันไม่สมควร แต่การที่มีราหูโคจรอยู่ในภพพันธุ โอกาสที่มันจะกระทบกระทั่งกันมันค่อนข้างง่ายนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ใส่ใจเรื่องของการสื่อสารเอาไว้บ้าง ความสัมพันธ์จะได้ราบรื่นนะคะ เพราะว่าเป็นปีที่ถ้าความสัมพันธ์ในครอบครัวแข็งแรง ทีมเวิร์กในบ้านดี โอกาสรับทรัพย์ทำกำไร โอกาสที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มันก็จะดีมาก เฮงมาก และโดดเด่นมากตามไปด้วยนะคะ หลังจากที่ราหูเข้าโคจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุ มันจะเป็นช่วงที่มีจุดพลิกจุดเปลี่ยนในเรื่องของชีวิตในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามามากขึ้น มีโอกาสดีๆให้รับทรัพย์ทำกำไรมากขึ้น แล้วโอกาสที่จะผลักดันในเรื่องของการงานสร้างความสำเร็จสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเอง ก็จะโดดเด่นมากด้วย ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดในทุกสิ่งที่มุ่งหวัง ในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ